ขอสอบถามแต่ละท่านนะครับ เวลาเราสั่งของนี้ พอของมาส่งนี้เราทำไงครับ นับกันไหมครับ <laughs> จ่ายตังค์แล้วบางทีเราก็จ่ายก่อนแล้วนะครับ ถ้าของมาส่งเนี่ย เราก็จะทำหน้าที่เหมือนตำรวจนะครับ นี่ทำไงดีครับ เอารายการมาเช็คใช่ป่ะฮะ มันจะมี ติ๊กให้สะดวกเป็นพวกบิลพวกอะไรเงี้ยนะครับ จะได้ไม่ตกหล่นของจะได้ครบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการนับกันเลยนะครับ
ถ่ายคลิปนับยังไงให้เคลมได้เมื่อสินค้ามาไม่ครบ 大家好，我是妹妹วันนี้จะมาสอนเทคนิคการนับสินค้านะคะ
นี่เขาบอกชื่อครับ
1. จะต้องให้ มุมกล้องเห็นสินค้าที่เรากำลังนับทั้งหมด
ชื่อลูกค้า
2. ให้มุมกล้องจับได้ด้วยว่าเรานับ ทีละชิ้นทีละชิ้นให้เห็นชัดเจน สุดท้ายสำคัญมาก ให้เห็นจนหมดกล่องเลยนะ หรือหมดกระสอบเลย เวลามีปัญหาเราจะได้เป็นหลักฐานยืนยันกับเจ้าหน้าที่ 1688 หรือว่ายืนยันกับร้านค้าได้นะคะ เท่านี้เองเราก็สามารถที่จะเคลมได้เลยนะคะทุกคน
ไอ้วงกลมที่อยู่ ท้ายกล่องนี่คืออะไรครับ กลมๆ ยางเอาที่มัดผมครับ ในกล่องก็จะเป็น ในซองก็จะเป็นวิกนะครับผม ก็คือเราจะต้องแกะนับทีละชิ้นให้ครบนะครับ แล้วก็ถ่ายวิดีโอไว้ เผื่อไม่ครบจะได้เคลมได้ครับ เอามีกล่องมาส่งแล้วนะครับเขาบอกระวังแตกด้วยนะครับ เนี่ย ดูแพ็คอย่างดีเลยครับ เวลาของมาส่งเนี่ย อ้าว ข้างในเป็นปลานะครับ กล่องบอกระวังแตก เขาก็เลยเขียนอย่างดีเลยนะครับ เวลาเราได้สินค้ามาเราก็เช็คคุณภาพของสินค้าด้วยว่า ปลายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า อันนี้เขาไม่ได้แถม น้ำจิ้มมาด้วยนะครับ อันนี้เหมือนกันการรับของบางทีเราสั่งผิดมาฮะผิดไซส์เนี่ย เราจะต้องอ่านรายละเอียดของสินค้าก่อนสั่งนะครับ หรือไม่ก็เวลาของมาเนี่ย เราก็จะต้องเช็คขนาดว่าตรงหรือเปล่านะครับ นอกจากจำนวน ครับผม
ถ่ายคลิปนับ
วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องการนับจำนวนโดยใช้ฟังก์ชัน เขาร่วมกับ Chack Box นะครับ บางทีอาจจะเปลี่ยนเรื่องเป็นการนับจำนวนโดยใช้ Chack Box ร่วมกับฟังก์ชันเขาก็ได้นะครับ สลับกัน อันนี้ก็ช่วยชมด้วยนะครับ อย่าเพิ่งหลับ ไม่มีอะไรครับเพื่อให้บุคลากรของเราเนี่ยสามารถนับจำนวนคนสิ่งของพัสดุหรือว่าตรวจรับ สินค้าได้ถูกต้องนะครับ วันนี้เราก็ต้องมา เป็นเด็กๆกันนิดนึงนะครับ เราจะมาเรียนนับเลขกัน
มาเรามานับเลขนับเลขนับเลขเรามา เรามานั่งนับเลข
แล้ว สาวๆที่นั่งข้างๆนี้ทำอะไรครับเป็นบุคลากรของเราหรือเปล่า
2 6 7 8 9 10
ไม่มีอะไรครับ บุคลากรเวลานับของถูกต้องก็จะดีใจใช่ไหมครับ ก็จะมีเวลา ทำงานเสร็จก็จะมีเวลามาออกกำลังกายแบบนี้นะครับ
She just in the background. And she's
ลองเปิดพร้อมกันนะครับเสียงก็จะตีกันหรือเปล่า
เรา she's in the 1 2 4 5 6 7 8 9 10
เอาไปออกกำลังกายได้นะครับ เข้าเนื้อหรือยังเนี่ย อ๋อ ครับผมองค์ความรู้นะครับพื้นฐานที่เราต้องมีนี่ก็คือการใช้โปรแกรมอะไรครับตารางของ Excel กับ Google Sheet ใช่ป่ะครับเราจะเลือกใช้ตัวไหนดีครับ เลือกแมวให้แมวเลือก แมวมันจะใช้ซ้ายหรือใช้ขวาดีนะครับ แมวงงหิวขนมแมว อันนี้คือในงานของเรานะครับเราก็จะใช้ Google Sheet นะครับเนื่องจากสามารถที่จะ ทำงานร่วมกันได้หลายคนนะครับ โดยเวลาใช้ก็จะ เห็นว่าใครเป็นผู้แก้ไขเอกสารอย่างนี้มี2คนใช้เอกสารนะครับ ที่เราเลือกใช้ในงานเนี่ยก็เพราะว่า Google Sheet ก็เพราะว่าทำงานกับหลายฝ่ายนะครับอย่างเช่นเจ้าหน้าที่ศูนย์รับรอง แล้วก็เจ้าหน้าที่สอบนะครับ ของส่วนของศูนย์รับรองก็จะเป็นฝั่งนี้นะครับก็คือรับสมัครมาเนี่ยเราจะต้องเก็บ หลักฐานต่างๆให้ครบนะครับ สูง อย่างเช่นหนังสือรับรอง การทำงานนะครับใบ job description ใบประกาศนียบัตรวุฒิบัตรอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับประวัติการทำงานภาพ ชิ้นงานนะครับหรือว่ารางวัล อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นของ เจ้าหน้าที่สอบนะครับ เดี๋ยวเราทำให้มันเล็กลงไงเนี่ย <laughs> ส่วนของเจ้าหน้าที่สอบก็จะเป็น รูปภาพแล้วก็ประวัติ ว่าทำงานเกี่ยวกับอะไรนะครับเพื่อที่จะพิจารณาผลว่าผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ อันนี้เป็นของอาชีพนักจัดการเทคโนโลยีและสารสนเทศทางธุรกิจหรือ ITB 6 นะครับ ดูสิครับมีรูปของตัวเองอยู่หรือเปล่า อ๋อเราไม่เอามาหมดนะครับ <laughs> วิธีการที่ทำให้เราเช็คของได้สะดวกนะครับก็คือการแทรก check box นะครับบางคนก็เรียกว่า tick box โดยไปที่คำสั่ง ตรงนี้ครับแทรกนะฮะคำสั่งแทรก เสร็จแล้วก็สไลด์เมาส์มานิดนึงนะครับไปเลือกที่ช่องทำเครื่องหมายนะครับ ปึ๊บ ช่องก็จะปรากฏ ข้างหน้า
บ่ได้มีอาการแทรกซ้อน
อันนี้ก็คือแทรกมันลงไปนะครับไม่มีปัญหาอะไรฮะแทรกผิดเราก็ลบได้นะครับ แทรกไปเพื่อที่เราจะเช็คว่าตอนนี้ จ่ายใบเปอินหรือยังนะครับ <laughs> พอเราใช้ check box เสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องใช้ตัวช่วยอีกตัวหนึ่งนะครับ ทายดิครับครึ่งหน้านี่คือใครครับผม ท่านเขา
我为你放下这一切，看尽花开花谢，花不开谁等待？
เดี๋ยวเราจะใช้
我的爱正如花海，花开遍地的尘埃，随着风尘掩埋，泪落下，谁牵挂？落在心底的伤疤，和我心中的那颗他，梦到此飞花。我为你放下。
เขาช่วยทำงานนะครับ ครับผมเราก็มาดูตระกูลของท่านเขากัน นะครับ <laughs> เขาเฉยๆเนี่ยนะครับ ใช้สำหรับนับจำนวนเซลล์ที่มีค่าเป็นตัวเลขนะครับ ตัวหนังสือมันก็จะไม่นับแต่ถ้าเขา A เนี่ย ก็จะนับตัวเลขนะครับแต่ว่า ไม่นับช่องว่าง นะครับ ถ้าเขาแบงค์นี่คืออะไรครับเขาแบงค์ <laughs> นับแบงค์ นับช่องว่างครับผมถูกต้องครับ เขา if แล้วครับ เขาแล้วก็มี if ถูกต้องเลยครับนับแบบมีเงื่อนไขที่กำหนดไว้ แล้วก็เขา s แล้วครับเขา if s s ก็คือหลายหลายเงื่อนไขใช่ป่ะครับ เราก็มาดูตัวอย่างนะครับผมตัวอย่าง ใช่เขาต้องนับเองฮะเขา ไม่มีเสียงไม่มีเสียงต้องอธิบาย <laughs> ถ้าเราจะนับเองเนี่ยครับ เราก็เขา ถ้าเราเขาเฉยๆมันไม่อะไรเลย เพราะมันนับตัวเลขใช่ป่ะครับ เขาเราวงเล็บเฉยๆ แล้วก็กำหนดช่วงเล้งนะฮะ ใช่ เขา A ก็จะนับตัวที่เป็นตัวเลขอย่างเงี้ย มันก็ นับตัวเลขได้9ตัวนะครับ ไอ้ตรงช่องว่างนี้ก็ไม่นับ ถ้าเขาแบงก์ก็จะได้1นะครับ ใช่ อันนี้เป็น ช่องว่าง เขา if ก็คือว่าเราใส่เล้งเหมือนเดิม แต่เรานับเฉพาะ เงื่อนไขที่เรากำหนดนะครับ อย่างเช่นบอกว่าเล้งแล้วก็ A อย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะนับว่ามี A กี่ตัว ครับผม ลองนับดูสิครับมี A กี่ตัว <laughs> 4ตัวอันนั้นคือใช้สายตานับนะครับ ถ้าใช้สูตรนับมันก็จะนับให้เลย ครับผม เอาประมาณนี้นะครับ <laughs> เดี๋ยวเวลาหมด เพราะฉะนั้น เปิดเพลง เอาเดี๋ยวมีเพลงให้ฟังครับ <laughs> เวิร์กช็อป มี music ประกอบนะฮะ เพราะฉะนั้นการใส่สูตรเราจะใช้คำสั่ง count if นะครับ count if ก็คือนับแบบมีเงื่อนไขกำหนด range แล้วก็จะให้นับอะไร นับที่เราติ๊ก เวลาเราติ๊ก สมมุติว่าเราไม่ติ๊ก คือปล่อยมันเฉยๆเนี่ย ก็คือไม่นับ ไม่นับก็จะเป็น false นะครับ ถ้าติ๊กแล้วครับ มันจะออกเป็น true โอเค อันนั้นก็คือนับ1นะฮะ ให้นับช่วงมันก็จะเอาค่ามารวมกันว่ามีกี่ชิ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง เอ๊ะ แต่ว่าผมจะทำหรือเปล่า เพราะว่ามัน ต้องล็อกอินเข้านะครับผม ข้อเสียของ เข้าได้อยู่นะครับ บอกข้อดีก่อนละกัน ข้อดีของ Google Sheet ก็คือเรามีแค่ Account นะครับ เราไม่ต้องลงโปรแกรม เสร็จแล้วเราก็ นี่ อันนี้ผมทำไว้แล้วนะครับ เวลาเช็ค จ่ายใบ pay in สมมุติว่าไม่มีนะครับ ลบทิ้งเลย เสร็จแล้วเวลาเราจะแทรกนะครับ ไม่ต้องกลัวเลยไปที่เมนูแทรก แล้วก็ไปที่ไหนครับ ช่องทำเครื่องหมาย อ้าว เสร็จแล้วก็ลูด <laughs> มีวิธีที่สองหรือเปล่าครับเนี้ยสมมติว่าไม่มีวิธีที่สอง ทำไงครับวิธีที่สอง ก็คือเลือกก่อนใช่ป่ะครับแล้วก็ไปที่แทรก ช่องทำเครื่องหมายบางคนยังไม่รู้เลยนะครับว่ามันมีไอ้ตัวนี้ให้ติ๊ก นี่พอมีปุ๊บมันก็จะไวเลยนะฮะ ใช้เขา <laughs> อย่างเนี้ย คือมีคนจ่ายเปอินไปแล้วนะครับจำนวน ใช้เขา ครับ43คนนะฮะถ้าเกิดว่ามีคนจ่ายเพิ่มสาวสวยเนี่ยปิยดาจ่ายเพิ่มนะครับมันก็จะขึ้นเป็น44 45เขาก็จะนับ ว่าเราจ่าย แล้วก็เอกสารนะครับเอกสารก็เหมือนกันถ้าเขาส่งมาเขาก็จะนับ ว่าครบหรือยังอันนี้มาส่งมาแค่12ชิ้นนะครับ ใช่แล้วก็คิดเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ใช้สูตรเขานั่นเองนะฮะ ครับ <laughs> สามารถใส่เปอร์เซ็นต์ได้นะครับ โอเค PowerPoint อยู่ไหนครับ นี่ <laughs> หาไม่เจอ เพราะฉะนั้นบทสรุปก็คือ เราสามารถที่จะใช้ในการเช็ค อะไรได้หลายอย่างนะครับอย่างเช่นเช็ครายการสินค้าที่สั่ง เช็คเอกสารที่ ผู้เข้าประเมินส่งมาให้ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ประเมินนะครับ อันนี้บางทีเราก็เช็คเวลาเข้าสอบเหมือนกันนะครับเราไม่ให้ลงทะเบียนเพราะว่าเดี๋ยวจะลงทะเบียนแล้ว หายไปเลยนะครับต้องเปิดกล้องแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่สอบเช็คนะครับเราก็ใช้วิธีติ๊กเนี่ยมันก็จะสะดวกและไวนะครับ
ตั้ง
มีเพลงอยู่
แต่เมื่อฉันรู้จักและฉันได้มาพบเธอมันทำให้ฉัน ต้องเปลี่ยน
อันนี้คือรู้แล้วนะครับว่ามี checkbox กับ COUNTIF เนี่ยเอามาใช้ได้นะครับก็เป็นตามเพลงครับผม ครับประโยชน์ที่ได้รับนะครับก็คือว่า อันนี้ปิดเสียงก่อน บุคลากรสามารถนับจำนวนเอกสารแล้วก็สิ่งของในปัจจุบันได้อย่างถูกต้องและรวดเร็วนะครับแล้วก็สามารถที่จะ ติดตามเอกสารที่ยังไม่ได้ส่งได้นะครับ แล้วก็คือใช้ร่วมกันได้หลายคนนะครับ Excel กับไม่ใช่ Excel Google Sheet นะฮะ ใช้ได้หลายที่หลายคนนะครับพร้อมกันแล้วก็รู้ว่าใครเป็นคนแก้ไข สุดท้ายก็คือลดการใช้กระดาษเพราะว่าเราไม่ต้องไปปริ้นใบเซ็นชื่อนะครับ คำถามแล้วครับมาถึงช่วงคำถามแล้วนะครับ ฟังคำถามให้ดี
ผู้นำเสนอจะเป็นคนถามเองนะคะฟังคำถามให้ดีค่ะ
วันนี้ผมถามเอง หลังจากนั่งหลับมาแล้ว
ตั้งใจฟังคำถามให้ดีค่ะทุกคน
ตั้งใจแล้วครับGoogle Sheet มีข้อดีกว่า Excel ด้านใดบ้าง
ปึ๊บ ใคร
ติ๊กตอกติ๊กตอก
ใครก่อนคะ
ติ๊กตอกติ๊กตอก
ขออีกรอบเมื่อกี้ดูไม่ทัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยัง
เนี่ยขยายให้ดูก็ได้มีคำตอบ
อ่า พี่อูนรบกวนอ่านใหม่อะค่ะอ่านโจทย์อีกที คำถามคือ
Google Sheet มีข้อดีกว่า Excel ด้านใดบ้าง
ยกมือ พี่เอก
ตอบ พี่เอกครับ
นี่กรรมการต้องหมก
ถูกต้องครับ
ขอเสียงตบมือให้เอกด้วยค่ะออกมารับรางวัลด้วยค่ะเฮ้ยแต่ว่ากรรมการนี้เขาต้องยกเลิกปะ
ยังไม่หมดครับยังไม่หมด
ต้อง
มีอยู่3คำถาม
ยังอ๋อ
แจกทุกคนแจกทุกคนเลยครับเดี๋ยวมี30คำถาม
อ๋อถาม ของขวัญไม่พอค่ะ
ของขวัญไม่พออันนี้
หยอกหยอก
จ้า โอเคครับ
แล้วมีอีกคำถามไหมคะอีกคำถามหนึ่ง
อีกคำถามหนึ่งมี
พี่อุ๊อยากถามพี่อุ๊อยากถาม เตรียมมือยังพี่ได้ยัง อ๋อ
เอาฟังคำถามให้ดีนะครับอย่างงงนะครับ
ขออีกที นี่ค่ะ
เมื่อมีสัญลักษณ์ ที่ check box ว่าว่างจะมีค่าเป็น true หรือ false หรือว่า0หรือ1ดูในรูปสิครับ ตอบครับตอบครับน้องเอ็ม
ให้เอ็มใช่ไหมคะเอ็มตอบค่ะ
ฮะ สัญลักษณ์ใน check box ว่างนะครับ ผิดแล้วครับไม่ตอบมาคนอื่นยกมือ
ขออีกคนค่ะผิดใช่ไหมคะพี่
โอ๊ยอย่างนั้นก็รู้คำตอบงั้นเปลี่ยนคำถามใหม่นะครับ ฟังก์ชัน COUNTIF ของ Google Sheet ใช้สำหรับทำอะไรมี choice ให้เลือกนะครับอันนี้ไม่ต้องรีบเดี๋ยวอ่าน choice ก่อนครับอ่าน choice แล้วค่อย ตอบข้ออะไรครับยกมือเลยครับ1 2
พี่ปิ่นค่ะ
เย่ถูกต้องครับ
ข้อสี่ค่ะ
ท่านเขายกนิ้วให้เลยครับผม
โอ้เอานิ้วให้เลยนะคะ
ครับผม
งั้นก็ ขอเชิญพี่เอกแล้วก็พี่ปิ่นออกมารับรางวัลด้วยค่ะ ได้มาสิ
เชิญเลยครับ
ขอบคุณความบังเอิญที่ทำให้เราพบ ขอบคุณ ในวันนี้ ขอบคุณ